ครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านก็ด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety กันอีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับเกมบันทึกลับสามก๊กนะฮะ EP นี้สนับสนุนโดยเหมือนเดิมนะครับผมสปอนเซอร์ของเรา PowerPay ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยหรือว่าใครสะดวกทาง LINE แอดแล้วก็ PowerPay นะครับน้องชาย มา วันนี้มาบอกถึงเรื่อง Facebook ล็อกอินไม่ได้นะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับคนที่เข้ามาถามพี่ดีๆเนาะพี่ก็ตอบไปแล้วว่าพี่ไม่ใช่ GM พี่ไม่ใช่แอดมินยังไงพวกเองเนี่ยต้องไปติดต่อผ่านทาง Facebook หลักของเขาเนาะไม่ใช่มาติดต่อพี่นะครับเพราะว่าพี่ไม่ใช่ทีมงานนะครับน้องชายส่วนไอคนที่เข้ามาว่าเข้ามาด่าเฮ้ยทำไมเกมเข้าไม่ได้ทำไมมึงไม่ไปแจ้งนู่นนั่นนี่ให้เลยโอ้ไอสัตว์ เย็ดแม่กูไม่ใช่ GM กูจะไปแจ้งให้มึงได้ไงมึงไปให้พ่อให้แม่มึงแจ้งนู่นไอ้ควายกูจะไปแจ้งให้มึงยังไงเนี่ยกูคนคนเดียวถ้าเกิดว่ากูคนคนเดียวสามารถไปแจ้งให้ได้เนี่ยกูเอาเสียงเกมบันทึกลับสามก๊กของตัวลุงเนี่ยเข้ามาให้พวกมึงได้เชยชมกันแล้วกูละเหนื่อยใจกับพวกมึงจริงๆทำไมพวกมึงไม่ไปแจ้งกันเองวะ ถ้าเกิดว่ากูเป็น GM กูเป็นแอดมินเนี่ยแล้วก็ GM เขารู้จักกูเนี่ยกูไปแจ้งให้พวกมึงตั้งนานแล้วนะครับผม เดี๋ยวพี่ต้องบอกตรงนี้ก่อน คนธรรมดาทั่วไปนี่แหละกูก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปเหมือนพวกมึงนี่แหละนะครับผมเพียงแต่ว่ากูทำคลิปเฉยๆพวกเองเข้าไปหน้าเพจแล้วพวกมึงเคยเห็นไอ้เกมบันทึกลับสามก๊กเนี่ยเกมหัวควยเนี่ยเกมเนี้ย มันเคยมาจ้างกูไหม ถามหน่อยมันเคยมาจ้างกูมันเคยโปรโมทกูไหมโปรโมทในเพจของมันในเว็บของมัน ช่อง MidnightSociety ทำคอนเทนต์นู่นนั่นนี่เอาไปแปะลงกลุ่มของมันเนี่ย เคยไหม มันก็ไม่มีมันไม่แม้แต่จะมาจ้างด้วยซ้ำนะครับผมแต่อันนี้คือเฉพาะเกมนี้เกมเดียวนะผมไม่ได้ก้าวล่วงถึงบริษัทนะแต่บริษัทเขาอะมาจ้างผมอยู่เช่นเกมบันทึกลับสามก๊ก Origins อะไรเงี้ยเขาก็มาจ้างอยู่ไม่ได้พูดถึงบริษัทแต่พูดถึงเกมเกมนี้ นะฮะเกมบันทึกลับสามก๊กธรรมดาเนี่ย เขาไม่ได้มาจ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็ไม่ได้รู้จักผมเป็นการส่วนตัว เพราะฉะนั้น เวลาพี่ทักพี่ก็ต้องเอา Facebook ส่วนตัวพี่ไปทักซึ่งเวลาเขาติดต่องานเขาติดต่อผ่านเพจนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาไม่ได้รู้จักพี่อยู่แล้ว สิ่งที่พวกเองต้องทำเลยนะฮะอันดับหนึ่งไม่ใช่พวกมึงมาโวยวายใต้คลิปวิดีโอกูพี่ครับผมจะเลิกเล่นแล้วนู่นนั่นนี่โชคดีน้องชายไว้เจอกันใหม่ปีหน้าชาติหน้าแล้วแต่จะไปเล่นเกมไหนเจอกันก็ขอให้โชคดีถ้าใครที่จะเลิกเล่นแล้วแต่คนที่ยังเล่นอยู่แล้วมันล็อกอินไม่ได้พี่บอกเลยหนึ่งมันไม่ได้เป็นที่ตัวเกมตัวเกมมันไม่ได้กากมันอยู่ที่ระบบ Facebook นะครับผม Facebook มันขัดข้องของมันมันเหมือนมันตรวจสอบอะไรบางอย่างของมัน มันเป็นที่ตัว Facebook นะครับผมซึ่งมันไม่ได้เป็นทุกคน มันเป็นเฉพาะบางคน บางคนก็ใช้ Facebook ล็อกอินเข้าได้ปกติมึงลองไปตรวจสอบดูในกลุ่มเลยบางคนก็เอา Facebook เข้าได้ปกติบางคนก็เข้าไม่ได้มึงเข้าใจไหม มันเป็นบางคนที่เข้าไม่ได้ สิ่งที่พวกมึงต้องทำก็คือ1ไปแจ้งนะครับผมใต้โพสต์เวลามันโพสต์อะไรมาเนี่ยมึงไปปักหมุดเลยอ่ะอันนี้เดี๋ยวพวกเองมาดูใช่ไหมพวกเองไปพร้อมกันเลยหลังจากดูวิดีโอเสร็จ คนที่ล็อกอินผ่าน Facebook แล้วเข้าไม่ได้พวกเองเข้าไปพร้อมกันเลยหน้าเพจตอนนี้พิมพ์ว่า บันทึกลับสามก๊กนะไม่ใช่เข้ามาเพจกูแล้วมาฟ้องกูนะไม่ใช่นะน้องชายเข้าบันทึกลับสามก๊กนะครับผมแล้วก็ไปพิมพ์ใต้คอมเมนต์มันเลยว่าล็อกอินผ่านเฟซไม่ได้ครับช่วยแก้ไขหน่อยนู่นนั่นนี่ พิมพ์ไปเลยแต่เอาจริงๆนะมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเกมมันนะจริงๆพวกมึงต้องไปแจ้งผ่าน Facebook ซึ่งมันโคตรยาก แต่สิ่งที่พวกเองทำได้ตอนนี้ไปหน้าเพจมัน คอมเมนต์ไปเลยตอนนี้ทุกคนคอมเมนต์ไปเลยใต้โพสต์มันว่า ล็อกอินผ่านเฟซไม่ได้อันดับที่2ช่วยกันพิมพ์ในแชทเพจอะ inbox อะ บอกว่า Facebook เข้าไม่ได้ครับแก้ไขให้ผมหน่อย อันที่2นะพวกเองทำตามนี้ไปก่อนเลยนะตามที่พี่บอกนะ อันที่3พวกมึงเข้าไปใน Google Play เลยหรือไม่ก็ Play Store ใครใช้ iOS ใครใช้ Android เนี่ยเข้าไปตรงนั้นเลยแล้วพวกมึงไปกด1ดาวให้มันแล้วเดี๋ยวค่อยไปแก้ทีหลัง กด1ดาวแล้วพิมพ์ว่า ล็อกอิน Facebook ไม่ได้ ล็อกอิน Facebook Error หรือถ้าเกิดว่าใครจะใส่ภาษาอังกฤษเนี่ยพิมพ์ไปเลย ล็อกอิน Facebook Error มึงพิมพ์ไปแบบนี้แล้วมึงใส่1ดาวให้มันก็ได้ ประมาณนี้เลยอันนี้คือเป็นอะไรแม่งโคตรเหี้ยเลยวิจารณ์1ดาวเนี่ยคือมันจะส่งไปยังต้นสังกัดเลยเว้ยไอ้แค่เพจอะมันมีหลายเพจมันมีเพจไทยเพจจีนเพจเกาหลีเพจนู่นเพจนั่นเพจนี่คือมันจะอยู่แค่ประเทศนั้นประเทศเดียวแต่ถ้าเกิดว่ามึง เอาลงแบบว่า เขาเรียกใน Play Store คนที่มาโหลดเล่นของเซิร์ฟเวอร์ไทยอ่ะแม่งจะเห็นกันหมดเลยแล้วมันจะส่งไปยังต้นสังกัดเลยนึกออกไหมถึงแม้ว่ามันจะมีเครือข่ายของเซิร์ฟจีนเซิร์ฟเกาหลีนะแต่ถ้าเกิดว่าพวกเองวิจารณ์ใน Google Play หรือ Play Store อ่ะ คนที่จะมาโหลดเล่น เขาจะไม่อยากโหลดเล่นแล้วมันจะเสียหายหลายแสน อันเนี้ยเป็นอะไรที่แม่งโคตรเหี้ยเลยจริงๆนะสำหรับคนที่กดนะแต่พวกเองต้องทำอ่ะเพราะมันเป็นเขาเรียกว่าสิทธิ์ของผู้เล่นอ่ะไปกดใส่ปุ๊บใช่ไหมพอพวกเองไปกดใส่ปุ๊บ วิจารณ์เสร็จปุ๊บแค่นั้นอ่ะ รอให้มันมาตอบถึงแม้พวกเองจะรู้คำตอบอยู่แล้วมันจะตอบซ้ำๆเดิมๆนั่นแหละว่า ต้องรอแก้ไขทาง Facebook นู่นนั่นนี่มันก็คือมันจะโบยกันไปกันมานึกออกไหมแต่สิ่งที่พวกเองต้องทำนะฮะสิ่งที่พี่เอามาแนะนำวันนี้ในเมื่อมึง ล็อกอินผ่าน Facebook ไม่ได้ทำไมมึงไม่ล็อกอินผ่าน แพลตฟอร์มอื่น กูไม่เข้าใจ นึกออกไหม GT Arcade ก็มี Gmail ก็มี Twitter ก็มี มึงจะไปรอ Facebook ทำมะเขือเปาะแปะอะไรมึง กูก็ไม่เข้าใจจริงๆ เข้าไปที่ GT Arcade เดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนพวกเองก็แล้วกันนะครับผมทำตามพี่นะ เข้า Google ก่อน เข้า Google ก่อน ตอนนี้เข้าไปที่ Google เลย ที่พี่ต้องพูดซ้ำๆช้าๆเนี่ย เพราะมันจะมีบางคน ที่กูบอกกี่ครั้งกี่ครั้งมึงก็ไม่จำ กูก็เลยต้องพูดจำเจแบบเนี้ย ให้พวกมึงเข้าใจ เข้าไปที่ Google นะ แล้วก็พิมพ์ว่า GT Arcade พิมพ์เสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นมาหน้าต่างแบบนี้ ลิงก์มันจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ G แล้วก็ตัว T แล้วก็ตัว A แล้วก็ตัว R ตัว C ตัว A ตัว D ตัว E GT Arcade เป็นภาษาอังกฤษนะ เข้ามาเสร็จปุ๊บ เองกดลิงก์เลย แล้วมันจะเข้ามาหน้าต่างนี้ หลังจากนั้นให้พวกเองล็อกอิน เห็นไหม ล็อกอินเนี่ย เวลาพวกเองเห็นตัวหนังสือขาวๆแบบนี้ คนที่เคยเข้ามาแล้วนะ แล้วก็บันทึก เขาเรียกว่ารหัสผ่านไว้ แล้วพวกเองมาใส่รหัสผ่านตรงนี้เลยเนี่ย บางคนมันโง่ อันนี้กูต้องบอกเลย กูพูดหยาบๆแบบนี้แหละ เพราะว่าโอ้โห มึงมาแจ้งแต่กู มึงมาแจ้งกูได้ไง กูไม่ใช่ GM ไอ้เหี้ย กูละเหนื่อยใจ 2-3 คลิปวิดีโอแล้วแม่งมาแจ้งใต้คอมเมนต์อยู่นั่นแหละ เข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บ มึงล็อกอินแบบนี้มันจะไม่ได้นะครับผม มันจะไม่ผ่าน บางคนมันจะขึ้นเป็นตัวสีส้มนะ เดี๋ยวออกก่อน บางคนเนี่ยมาเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ มันจะขึ้นเป็นตัวสีส้ม นะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อน เปลี่ยนเป็นภาษาไทย ปั๊บ แล้วก็ล็อกอิน ล็อกอิน แล้วก็ใส่รหัสผ่าน บางคนกดล็อกอินไปแล้ว มันจะขึ้นเป็นตัวสีส้มขึ้นมาตรงนี้ มันจะเป็นตัวสีส้มขึ้นมาตรงนี้ มันจะไม่ได้นะ แต่ผมล็อกอินบ่อย มันจะได้ แต่บางคนที่ไม่ได้อะ ให้มากดตรงนี้ออก แต่กูต้องแก้ให้พวกมึงก่อน ไม่งั้นมันมีปัญหาแน่ เกมเนี้ย กดล็อกอินเสร็จปุ๊บ ให้พวกมึงลบอันเก่าออกก่อน ลบอันเก่าออกก่อนนะ แล้วก็ใส่ใหม่ ให้มันเป็นสีดำแบบนี้ ตอนแรกๆมันเป็นสีเทาใช่ไหม ให้มันเป็นสีดำแบบนี้ กูดักขาไว้ก่อน แล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไป ใส่รหัสผ่านเข้าไป แล้วก็กดล็อกอิน หลังจากกดล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ย ให้เปลี่ยนภาษาจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย เห็นไหมขวามือเนี่ย มันจะเขียนว่า English อยู่ก่อนใช่ไหม เปลี่ยนเป็นภาษาไทย หลังจากนั้น บัญชีของฉันเห็นไหม อันรองสุดท้ายครับว่าบัญชีของฉันเนี่ย อันสุดท้ายมันจะเป็นคำว่าแอปใช่ไหม อันรองสุดท้ายบัญชีของฉันให้กดตรงนี้ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน กันข้อมูลรั่วไหล กันข้อมูลรั่วไหล เข้ามาตรงบัญชีของฉัน กดเข้าไปเลยนะ มันจะเข้ามาหน้าต่างนี้ คนที่ผูก Facebook เนี่ยไอ้ตรง Facebook มันจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินเลย แล้วมันจะเขียนคำว่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนภาษาทุกครั้งที่เข้ามาเปลี่ยนหน้าต่างเนี่ยต้องเปลี่ยนภาษาทุกครั้ง ผูกบัญชีนี่เห็นไหม ผูกบัญชีให้พวกเองเอาอีเมลมาใส่ตรงข้างบนก่อน ยืนยันอีเมลตรงนี้ เห็นไหม ยืนยันอีเมลตรงนี้ให้พวกเองอ่ะมาเปลี่ยนแล้วก็ใส่กรอกข้อมูลไปให้ครบถ้วน อันแรกนะ ใส่ให้ครบเลย นะครับผมเพราะว่าเองจำได้ไหม ID ของพี่อ่ะ ที่ผูก Facebook อ่ะเติมไป 2-3 หมื่น 40,000 กูนึกว่าจะขายได้สัก 20,000 ไอสัตว์ขายได้ 3,000 ไอ้เหี้ยคือแม่งขายได้ 3,000 นะครับผมกูละเหนื่อยใจจริงๆนั่นแหละให้พวกเอง มาผูกไปเลยไหนๆพวกเองผูก Facebook รหัส ของพวกเองเนี่ยราคามันตกอยู่แล้วหลังจากผูกตรงนี้เสร็จปุ๊บ ให้มาผูกบัญชี Google ตรงเนี้ยอันแรกเนี่ยเห็นไหม คำว่าผูกบัญชีแล้วมันจะมีคำว่า Google อยู่ดูตรงเมาส์นะ แล้วให้พวกเองกดคำว่าผูกแต่พี่จะไม่กดนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่กดไปเนี่ยเขาจะรู้ทางด้านของอีเมล Facebook อีเมลเพจอีเมลช่อง YouTube นู่นนั่นนี่หลายๆอย่างเนาะเพราะฉะนั้นพี่จะไม่กดแล้วกัน ให้พวกเองกดผูก Google Play ตรงนี้ไปเลยเนี่ย Google ตรงนี้กดผูกไปปุ๊บใช่ไหม ไอ้ Google เนี่ยมันจะเด้งออกมาเป็นสี สีของ Google เองอ่ะมันจะเป็นสีของตัว Google เลยอ่ะหลังจากพวกเองกดผูกเสร็จปุ๊บใช่ไหมทีเนี้ย จะสามารถล็อกอินผ่าน Facebook หรือล็อกอินผ่าน Google ก็ได้ ได้ทั้ง2แพลตฟอร์มเลยทีเนี้ย ลองดูนะครับผมอันเนี้ยที่พี่ช่วยพวกเองได้มีแค่นี้ในเมื่อล็อกอิน Facebook ไม่ได้มึงจะไปคะยั้นคะยอเข้า Facebook ทำไมถูกไหมมึงก็ไปลองเข้าอย่างอื่นเข้า Google ก็ได้เข้าทวิตก็ได้เข้า VK ก็ได้เนี่ย VK เนี่ยหนังโป๊เยอะเนี่ยมึงล็อกอินไปเลยนะพวกมึงน่าจะมีรหัสกันอยู่แล้ว ล็อกอินอันไหนก็ได้เนี่ยทวิตเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะครับผมล็อกอินไปเลยส่วนนะอันนี้บอกไว้ก่อนคนที่ จะเปลี่ยนรหัส นะครับผมจะเปลี่ยนรหัสผ่าน ซื้อ ID มาเนี่ยคนที่ซื้อผ่าน Apple นะเหมือนของพี่โอมอ่ะ พี่โอมดอทคอยพี่ซื้อจากพี่โอมดอทคอยมาใช่ไหม พี่ซื้อตรงนี้ ตอนแรกๆเขายังไม่ได้ผูกนะยังไม่ได้ยืนยันอีเมลนะ มันจะไม่สามารถล็อกอินได้ คนที่เล่นผ่านระบบ Android อ่ะเฮ้ยไม่ใช่ Android iOS อ่ะคนที่เล่นผ่านระบบ iOS อ่ะหรือว่าแอป Apple อ่ะผ่าน iPhone iPad iPod อะไรต่างๆเนี่ย นี่แหละต้องมายืนยันตรงนี้ก่อนนะครับผมหลังจากผูกตรงนี้เสร็จปุ๊บพวกมึงก็มาเปลี่ยนรหัสตรงนี้ แค่นั้นเองมันถึงจะ เข้า ID ได้ ส่วนคนที่จะเปลี่ยนรหัสผ่านก็อันที่2ตรงนี้เลยเนี่ยมันเขียนไว้ตรงนี้ละ คนที่ซื้อ ID มานะเปลี่ยนรหัสผ่านก็เปลี่ยนตรงนี้เลย หรือว่าใครที่ซื้อ ID มาแล้วเจอ ID ย้อมแมว อ๋อ ID นี้มันID สะอาดนะครับอะไรเงี้ย ID สะอาด ID แบบ ID ไก่เลย ID โล่งเลยนู่นนั่นนี่ พวกมึงอย่าไปเชื่อ เข้าลิงก์ที่พี่แปะไว้อะ แปะไว้ใต้คลิปอะถ้าเกิดว่าใครหาใต้คลิปไม่เจอเข้าไปที่เพจพี่ก๊อปชื่อช่อง YouTube ช่อง YouTube อะแล้วก็ไป search ใน Facebook ในเพจ Facebook แล้วก็เข้าไปในเพจพี่เดี๋ยวพี่จะเอาเว็บเนี้ยไปแปะให้นะไปแปะให้ พวกเองมา search ดูเลยพวกเองเข้ามาในรหัสของเขาแล้วก็มาดูเลย ที่เขาบอกว่าไม่ได้ผูกอะไรไว้อะเขาเหลี่ยมหรือเปล่า บางคนน่ะอาจจะผูก Google ไว้แต่มันไม่ได้ไปโชว์ในเกมนึกออกไหมเดี๋ยวสลับไปที่หน้าจอเกม สลับไปที่หน้าจอเกม เข้ามาตรงนี้ แล้วบางคนเนี่ยเขาผูกไว้ในเว็บนี่แบบนี้ป้าบ แล้วก็เข้ามาตรง ผูกบัญชีอยู่ไหนวะ ตั้งค่าผูก ID เนี่ยตรงนี้ สมมุติว่าเนี่ยผมไม่ได้ผูก Google ผมไม่ได้ผูกเฟซไม่ได้ผูกทวิตเลยนะ ตัวในเกมอาจจะไม่ได้ผูก แต่พวกเองต้องไปดูใน GT Arcade อีกทีนึงว่าเขาผูกไว้ไหมถ้าเขาผูกไว้เนี่ยมันจะเด้งเข้าไปในตัว เมลของเขาเลยนะเว้ยที่เขาผูกไว้อะแต่ยกเว้นอันนี้อันเดียวเท่านั้นก็คืออันแรก ไม่เกี่ยวกันเพราะว่าอันแรกเนี่ย มันเป็นทางด้านของ ยืนยันอีเมล ของไอตัวระบบ iOS นะหรือว่า Apple ถ้าเกิดว่าพวกเองไม่ใส่มันจะไม่สามารถล็อกอินได้ซึ่ง ใส่อีเมลมั่วได้อันเนี้ยอันข้างบนมันใส่อีเมลมั่วได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วพวกเองต้องล็อกอินผ่าน GT Arcade อยู่ดีไม่ได้ล็อกอินผ่านอีเมลอันนี้นึกออกไหม คือจะใส่อะไรก็ได้อะขอแค่ให้ใส่อะใส่ขอแค่ให้ยืนยันอะถ้าไม่งั้นถ้าพวกเองเปลี่ยนโทรศัพท์หรือเปลี่ยนเครื่องอะ ถ้าไม่ใช้ เขาเรียกว่าถ้าไม่ใช้ตัว Apple ID เดิมอะจะไม่สามารถล็อกอินเกมได้ ประมาณนั้นเลยนะครับผมน้องชายคร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่ด้วย มีแค่นี้แหละที่กูจะมาบอกพวกมึงได้ สรุปเลยนะ อันนี้คือสรุปท้ายคลิปนะสำหรับคนที่ฟังมาแล้วงงนะ พวกเองเข้าไปแจ้งในเพจอันนี้หนึ่งนะไปแจ้งในเพจก่อน ทางแพลตฟอร์มก็คือทางใต้โพสต์ ทาง inbox แล้วก็ทางGoogle Play แล้วก็ Play Store เนาะอันนี้3อย่างที่พวกเองต้องไปแจ้ง อย่างที่สอง เข้ามาที่ลิงก์ GT Arcade ที่พี่แปะลิงก์ไว้ กดเข้ามาปุ๊บ ล็อกอินนะฮะล็อกอินรหัสผ่านเข้ามา ให้มันเข้าหน้าต่างแบบนี้ แล้วก็เข้าบัญชีของฉันนึกออกไหมแล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยด้วย ด้านขวามือ เลื่อนลงมาแล้วเปลี่ยนเป็นภาษาไทย เข้ามาตรงบัญชีของฉัน มันจะเข้าหน้าต่างตรงนี้ ให้พวกเองผูกบัญชีเป็น Google Play ไปด้วย เพราะว่ายังไงพวกเองผูก Facebook ไปแล้วเนี่ย ราคามันตกอยู่แล้ว พวกมึงไม่ต้องกลัว ผูก Google Play ไปด้วยเลยนะฮะ พวกเองอาจจะเข้าได้ อันนี้ใช้คำว่าอาจจะนะ แต่เข้าได้ไม่ได้ อันนี้กูก็ไม่รู้นะครับผม เพราะว่ากูไม่ใช่ GM อันนี้ฝากไว้ด้วย แม่งถามกันมาเยอะเหลือเกินนะครับ น้องชายคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละ ไว้เจอกันใหม่ที่วิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม